เมื่อกี้มีคนถามเรื่อง det กับ dom มาเห็นตัวอย่างชัดๆเลยนะคะ โอเค ลองหากันสิ ถ้าหาได้ เราจะได้แต่งประโยคได้ง่ายค่ะ นะคะ อันนี้เป็นประธาน อันนี้คือส่วนเติมเต็มค่ะ ส่วนเติมเต็มนะคะ เวลาตอบคำถามก็เอาอันนี้มา ประธานขึ้นก่อน ตามด้วยกริยา แล้วก็คำตอบของมันอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือการตอบแบบที่หนึ่งนะคะ การตอบแบบที่สองจำได้ไหม ครูบอกว่าคนสวีเดนเขาไม่นิยมพูดคำนามซ้ำ เขาไม่ใช่แบบอยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรัก บอกรักเนี่ยไม่ใช่คำนามนะ เป็นกริยาซ้ำได้นะคะ กริยาซ้ำได้ แต่คำนามเขาไม่ค่อยนิยมซ้ำค่ะ เขาจะทำอะไรคะ จะทำยังไง เขาจะแทนด้วยสรรพนาม สรรพนามไปทบทวนนะจ๊ะ คอร์ส ซื้อหนังสือเล่มนี้ก็ได้ หรือเรียนคอร์สนี้ก็ได้ แถมหนังสือเล่มแดงไม่ต้องมาถามซื้อกับครูนะคะ ครูไม่ขาย ครูให้ฟรีค่ะ แถมฟรีให้ในคอร์สนะคะ แทนด้วยอะไรคะ แทนด้วยสรรพนาม สรรพนามที่ใช้แทนตัวนี้ควรจะเป็นตัวไหน รู้ไหม ติ๊กตอก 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 ที่เต้นนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ครูเมื่อยหลังค่ะ ครูไม่ค่อยสบาย อ่ะ ใส่อะไรคะ ใส่ อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรัก มีคนแทงกั๊ก มีคนใส่ตัวนี้มา แล้วก็มีคนใส่ตัวนี้มา จะใช้ตัวไหนดีคะ ใช้ตัวไหนดี ใช้ตัวไหนเราจะต้องดูต่ออีกท่อนหนึ่ง ท่อนต่อไปครู ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน คำว่า dagis เป็นคำในกลุ่ม S ค่ะ ใบ้ให้ เป็นคำในกลุ่ม S นะคะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์ครูเช็คอีกทีนึง เท่าที่ครูทราบมาจำได้ เนื่องจากมีคนตอบผิดไง เราไม่แน่ใจเราไปเช็คค่ะ Dagis เท่าที่ครูทราบมา มันเป็นคำในกลุ่ม S นะคะ มันเป็นคำในกลุ่ม S พอบอกอย่างนี้แล้ว แสดงว่าใช้ det แทนค่ะ ใช้ det จำได้ใช่ไหม ตอนต้นที่ครูบอกว่าสรรพนามแทนเอกพจน์ เอกพจน์กลุ่ม S ใช้ det Det betyder förskola.